อุ้ยดูหน้าเนี่ยเหมือนกับมากับเด็กๆเลยนะ นะ
ยัง
ใช่
โอ้ยมันย้อนวัยนะ
ไงพี่ ดีไหม
นะอืม
อืม
มันย้อนวัยไปเยอะเลยนะ
ดูคางเลยพี่
เออดูดิ ตอนนี้กำลังจะไปไอคอนไปกินข้าว ดึงหน้ามาได้สองวัน โอ้โห หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ <laughs> แผลสบายเลยดูเด็
ดูแล
ชิวๆดูเด็อืมลูกเก่าโอ้ยตายแล้วนี่ <laughs> อุ้ย ดูเด็คนละคนเลย <laughs> นะ แต่ดูรูปเก่า นี่นี่เดี๋ยวเธอถ่ายมาให้ป้าไปดูรูปหนึ่งดิ จำหน้ารูปตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย เอ้แต่ตั้งแต่ทำล็อกบนไปสวยขึ้นเยอะนะ
อืม
แค่ล็อกบนอ่ะ อืม
แล้วก็วันนี้มาล่างต่อ
เออ เนี่ย รู้สึกตั้งแต่ทำล็อกบนก็ได้ผลแล้วนะ แค่แค่ล็อกบนน่ะนะแต่เดี๋ยวดูเด็กเนี่ย เห็นไหม คนละหน้าเลย เออ แต่ก็เห็นคนมาทำที่นี่ก็บอก happy ทุกคนอ่ะ ไม่มีใครไม่ happy อ่ะ